คือในช่วงสายวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสภาพัฒน์นะฮะก็มีการแถลงเกี่ยวกับเรื่องของอัตราภาวะ ทางสังคม สภาพัฒน์นี่เป็นหน่วยงานองค์กรที่เรียกกันว่าสายเศรษฐกิจอิสระ ซึ่งเป็นเครื่องมือนะครับหรือว่าเป็นขาซ้ายขาขวาให้กับทางด้านรัฐบาลในการคิดคำนวณว่าภาวะเศรษฐกิจจะเป็นยังไง GDP จะเป็นยังไง ควรจะมีการปรับยุทธศาสตร์แบบนั้นอย่างนี้ยังไง ก่อนหน้านี้เมื่อวันก่อนเลขาธิการสภาพัฒน์ก็เสนอให้รัฐบาลไงครับว่าเจ้าเงินกู้400,000 ล้านบาทเนี่ย200,000 ล้านบาทเนี่ยกันได้ไหมครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเอาไปช่วยบรรดาผู้ที่รับความเดือดร้อนในทางสังคม แต่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ย สภาพัฒน์หรือสสช.ได้แถลงภาวะทางสังคมประจำไตรมาสที่1ซึ่งก็แปลกคือเขาแยกเอาแรงงานออกจากคำว่าเศรษฐกิจมาเป็นภาวะทางสังคมทั้งที่จริงแล้วเนี่ยในหลักเศรษฐศาสตร์ตำราเศรษฐศาสตร์หรือความเป็นเศรษฐกิจเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยเรื่องของแรงงานเป็นส่วนหนึ่งของวิชาเศรษฐกิจหรือเรื่องของเศรษฐศาสตร์แต่ว่าบ้านเราจะแยกแรงงานออกมาอยู่ในภาคสังคมก็เลยมีการแถลงเรื่องภาคสังคมเกิดขึ้นในวันนี้เมื่อตอนเช้านี้เองนี่เป็นข่าวเข้ามาล่าสุดเลยนะฮะ สิ่งที่น่าสนใจในการแถลงของเช้าวันนี้เลขาธิการสภาพัฒน์บอกภาวะทางสังคมของประเทศไทยว่าตั้งแต่มกราคมกุมภามีนาปีนี้คนไทย เสี่ยงตกงานสูงถึง8,400,000 คน เขาใช้คำว่าเสี่ยง ทั้งๆที่ตอนนี้เราอยู่เดือนพฤษภา มกราคมกุมภามีนาเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วแต่ว่าการแถลงในตรงนี้กลับบอกว่าใช้คำว่าแรงงานเสี่ยงต่อการถูกเลิกจ้าง8,400,000 คนเอาละไม่เป็นไรแล้วเราจะดูว่าทำไมตัวเลขถึงได้ใหญ่8,400,000 คนถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็แสดงว่าโอ้โหมีโอกาสที่คนไทยเตะฝุ่นสูงถึง8,400,000 คนใน3เดือนแรก ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับและท่านนั้นก็หมายความว่าแต่ละเดือนเนี่ยคนไทยมีการตกงานเฉียดไม่ต่ำกว่าเกือบ3ล้านคนถูกต้องไหมฮะ ถ้าสมมติว่าเอาตัวเลขกลมๆไงนั่นแสดงว่าแต่ละเดือนคนไทยจะตกงานไม่ต่ำกว่าประมาณ2ล้าน8ถึงเกือบ3ล้านในบางเดือน และถ้าว่าเอา30หารเข้าไปแสดงว่าวันหนึ่งมีคนตกงานในบ้านเราเฉลี่ยอาจจะไม่ต่ำกว่า 100,000 คนขึ้นจากตัวเลขของสภาพัฒน์หมายถึงทั้งหมดเสี่ยงจะตกงานอย่างนั้นก็ต้องไปดูครับว่าการที่สภาพัฒน์บอกว่าโอ้คนไทยเสี่ยงตกงาน3เดือนแรกถึง8,400,000 คนเนี่ยอะไรบ้างตกงานกลุ่มไหนหน้าตาเป็นยังไงธุรกิจอะไรนะครับเราก็ไปดูจากข้อมูลมาล่าสุดเราพูดได้ตรงผมว่า ไม่ให้ผมวิเคราะห์ทุกท่านก็พูดร้องอ๋อ 1. แรงงานในภาคการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมบริการการท่องเที่ยวนี่คือกลุ่มที่1เพราะว่าตั้งแต่โควิดมาท่านผู้ชมครับเราก็เห็นเลยครับว่าการเดินทางทั้งหมดภายในประเทศการเดินทางต่างประเทศไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ทัวร์จีนไม่เข้าทัวร์อาเซียนก็ไม่มาทางด้านนักฝรั่งมังค่าเองก็ไม่ใช่ช่วง high season เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดเรื่องของการที่ พนักงานแม่บ้านคนงานวิศวกรคนต้อนรับพนักงานธุรการที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับภาคการท่องเที่ยวซึ่งก็ได้แก่โรงแรมรีสอร์ทที่พักท่องเที่ยวไกด์ปรากฏว่านี่คือเป็นกลุ่มแรกครับที่สภาพัฒน์บอกว่ามีการเสี่ยงต่อการตกงานถึง2,500,000 คนนี่กลุ่มที่1 กลุ่มที่ 2 ที่สภาพัฒน์บอกไปว่ามีการตกงานก็คือกลุ่มแรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งแรงงานอุตสาหกรรมก็คือที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ไงฮะ โรงงานที่ผลิตชิ้นส่วน โรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ โรงงานประกอบพวกอุตสาหกรรมสินค้าและบริการ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยนะครับสภาพัฒน์บอกว่ามีคนที่จะเสี่ยงตกงาน1,500,000 คนใน 3 เดือนที่แล้วนี่คือ 3 เดือนตั้งแต่ต้นปีนะครับ เอาถามว่ากลุ่มนี้ทำไมมีจำนวนที่อาจจะน้อยกว่ากลุ่มแรกซึ่ง2 ล้าน 5อันนี้1 ล้าน 5ก็ต้องยอมรับนะครับว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในไทยเนี่ย ไม่ได้เป็นรูปร่างของแบบโรงงานกันแหละครับแต่มันเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมที่เป็นทั้งเครือเชนจากต่างประเทศของโรงแรมเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นระดับกลางลงไปถึงระดับรากหญ้าเกี่ยวข้องกับธุรกิจ SME ที่เชื่อมโยงกับทางด้านภาคบริการการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นกลุ่มคนจำนวนนี้จึงมีเป็นจำนวนมากในขณะที่กลุ่มที่ 2 ที่บอกว่าเป็นอุตสาหกรรมทางด้านการผลิตเนี่ยที่ต้องมีการปลดคนออกไปถึง 1.5 ล้านคนเหตุผลก็มาจากปัญหาสะสมเมื่อปีที่แล้วครับปีที่แล้วจำได้ไหมครับใครฟังคุยกับบัญชาตลอดผมก็จะบอกว่าเราเจอสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่ตอบโต้คนใดขึ้นภาษีซึ่งกันและกันไม่รู้ตั้งกี่รอบ ตอบโต้กันทุกเดือนทั้งเดือนทั้งปีเลยแล้วก็มันส่งผลให้กับภาวะเศรษฐกิจโลกในปีที่แล้วขยายตัวต่ำสุดในรอบ 11 ปีหรือตั้งแต่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจแฮมเบอร์เกอร์ปี 2008 ในอเมริกาเป็นต้นมา วันทั้งปีที่แล้วก็เริ่มมีการตัดลดปลดควบคุมค่าใช้จ่ายให้กับบรรดาโรงงานอุตสาหกรรมทั้งหมดพอมาเจอ 3 เดือนแรกของปีนี้ที่โควิดเริ่มบินเข้ามาและถล่มก็ยิ่งทำให้คนกลุ่มนี้เสี่ยงจะตกงานตั้ง 1.5 ล้านคนตามที่สภาพัฒน์แถลงเช้าวันนี้และกลุ่มสุดท้ายทราบไหมครับว่าเป็นกลุ่มไหนที่ตกงานนะ และกลุ่มนี้มีจำนวนมากกว่า 2 กลุ่มแรก คือกลุ่มท่องเที่ยวตกไป 2.5 ล้านเสี่ยงตกนะฮะกลุ่มที่2นี่บอกว่ากลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมเสี่ยงตก 1.5 ล้านกลุ่มที่3เนี่ยมากกว่า 2 กลุ่มแรกนะ 4.4 ล้านคนทายออกไหมครับว่าเป็นกลุ่มไหน 4.4 ล้านคน เยอะมากเลยครับถ้าบอกมาแล้วที่สุดเนี่ยนะฮะก็คือเป็นกลุ่มแรงงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มแรกก็คือภาคท่องเที่ยวอ้าวแล้วถ้าไม่เกี่ยวข้องแล้วกลุ่มไหนล่ะครับก็คือเป็นกลุ่มแรงงานที่เป็นประชาชนคนทั่วไปนี่แหละครับ ที่ทำงานในไหนทราบไหมฮะห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า community mall ก็คือพนักงานที่เป็นทั้ง BA นะครับพนักงาน PC นะครับพนักงานขายสินค้าลูกจ้างต่างๆตามร้านอาหารที่อยู่ในห้างนะครับพนักงานแคชเชียร์ที่อยู่ในห้างไม่ว่าจะเป็นทั้ง ห้างที่หรือว่าซัพพลายเออร์ที่มาร่วมผลิตขายของในตัวห้างเองนี่เป็นกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 ก็คือสถานศึกษาก็คือใครครับคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษาซึ่งจบแล้วแต่ยังไม่มีงานทำอันนี้ถูกจัดเอาไว้ว่าอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยงตกงานตามติดมาด้วยอะไรครับตลาดสดนะฮะตลาดสดนี่ก็มีส่วนหนึ่งและรวมถึงกลุ่มที่เป็นอาชีพอิสระหรืออาชีพที่เรียกว่า Gig Economy ทั้งหมดเกิดจากการใช้มาตรการปิดล็อกเมืองปิดที่สาธารณะปิดสถานที่ชุมชนก็เลยทำให้คนจำนวนนี้ไม่มีงานทำแล้วก็ตกงานมาเป็นจำนวนมาก รวมเบ็ดเสร็จ3กลุ่มนี้นะครับที่สภาพัฒน์บอกว่า3เดือนแรกของปีนี้คนไทยเสี่ยงตกงานสูงถึง 8.4 ล้านคน ผมทวนให้อีกทีครับกลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับภาคการท่องเที่ยวเสี่ยงตกงาน 2.5 ล้านคนกลุ่มที่2ก็คืออยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมเสี่ยงตกงาน 1.5 ล้านคนและกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มคนทั่วไปนี่แหละครับเสี่ยงตกงาน 4.4 ล้านคนโอ้โห เขาใช้คำว่าเสี่ยงนะทั้งที่เวลามันผ่านมาแล้วเข้าสู่เดือนที่5แล้วด้วยซ้ำนะฮะ ต่อมาเนี่ยนะครับถ้าถามมาทั้งปีมุมมองของเลขาธิการสภาพัฒน์ที่แถลงไปเมื่อตอนสายแกบอกว่าถ้าดูจริงๆถ้าถามว่าสมมุตินะฮะ3เดือนแรกเสี่ยงตกงาน 8.4 ล้านแต่แกมองว่าทั้งปีเนี่ยคนไทยจะตกงานไม่เกิน2ล้านคน อันนี้คือเฉพาะแรงงานที่อยู่นอกภาคการเกษตรก็คือเราแล้วเราท่านๆนี่นะครับคนทำงานที่อยู่ในเมืองในอุตสาหกรรมในภาคการท่องเที่ยวซึ่งยังไม่ได้ไปทำอาชีพเกษตรกรนะฮะตรงนี้บอกว่าไม่น่าจะเกิน2ล้านคนทั้งปีนี้ พอไปหาอีกกลุ่มหนึ่งที่รออยู่ตอนนี้คือแรงงานชาวบ้านชาวช่องที่กลับไปปลูกนาทำไร่ในช่วงฤดูการทำการเพาะปลูกเขาตรงนี้อีก 370,000 เพราะฉะนั้นถ้ารวม 370,000 บวกกับ2ล้านเข้าไปเป็นเท่าไหร่ครับ 2.37 ล้านคนที่เลขาธิการสภาพัฒน์บอกว่าปีนี้คนไทยไม่น่าตกงานเกิน 3.7 ล้านคน นะฮะ โอ้โห แต่ถ้าผมแกะเฉพาะคนงานนอกภาคการเกษตรที่รอการทำงาน 370,000 ล้านคนโอ้โทษนะ 370,000 คนนี่เป็นตัวเลขแรงงานที่รอฤดูการผลิต 370,000 คนที่สูงที่สุดในรอบ7 ปีเพราะปัญหาภัยแล้ง เป็นข่าวที่เราต้อง รับทราบว่ามันร้ายแต่ก็ต้องดูสถานการณ์ให้เห็นครับว่าเห็นไหมครับถ้าเป็นไปอย่างเลขาธิการสภาพัฒน์บอกทั้งปีคนไทยตกงานไม่เกิน2 ล้าน 3เราจะเห็นอะไรที่เกิดขึ้นปริมาณของแรงงานที่เหลืออยู่ในระบบประเทศไทยเกินขึ้นมาถึง2ล้านกว่าคน นี่คือสิ่งหนึ่งที่ต้องดูกันนะครับว่าจะทำอย่างไรกันแก้ไขปัญหาอย่างไรต่อไปนะครับและแน่นอนครับว่าเมื่อการตกงานมันเยอะขนาดนี้แม้แต่คนจะไปจดไปตั้งธุรกิจในประเทศไทยรายเดือนก็มีการรายงานจากกรมพัฒนาธุรกิจของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยตัวเลขก็หายไปเยอะเลยนะครับล่าสุดเนี่ยอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าคุณพุทธิไกรลีวีระพันธ์นะครับก็แถลงการจดทะเบียนธุรกิจใหม่ในประเทศไทย ให้ถ่ายตกเท่าไหร่ ติดลบ 34% ครับในเดือนเมษายนนะฮะบอกมีคนมาขอจดทะเบียนตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดนิติบุคคลในเมษายนเนี่ยนะฮะ มีแค่ 3,996 รายทั่วประเทศไทย นะหายไป 2,070 รายเท่ากับว่าติดลบ 34% จากเดือนมีนาคม ชัดครับปัญหาโควิดสถานการณ์การชะลอการทำธุรกิจนะฮะรวมไปถึงประเภทธุรกิจที่ได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมจากมาตรการของภาครัฐที่มีการปิด ภาคธุรกิจที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งปรากฏว่าตอนนี้ถ้าจะดูแล้วเนี่ยนะครับธุรกิจที่มีการปลดลงไปแล้วก็มีการจัดตั้งลดลงน้อยลงไปนี่นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจด้านการค้าค้าขายทั่วไปที่เกิดขึ้นนะครับนี่แหละครับสถานการณ์มันสอดคล้องกันหมดนะฮะเราจำเป็นต้องรับทราบข่าวร้ายไว้ด้วยเพื่อจะได้กำหนดวิถีทางเดินชีวิตของเราจะได้รู้กันว่าสถานการณ์มันจะเป็นงี้ไปต่อยังไงและยังไม่สิ้นสุดเลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ